ถ้าแพรวไปชั่งน้ำหนักแพรวจะหนักที่แปดกิโลกรัมเท่านั้น
อุ้ย ดีจังเลยอ่ะ
แต่ถ้าสมมติว่าแพรวต้องไปสำรวจดาวศุกร์หรือว่าดาวยูเรนัสเนี่ยแพรวจะหนักถึงหนึ่งร้อยสิบห้ากิโลกรัมเลยนะ
โหหนักมากเลย
ตอนเคว้งคว้างกลางอากาศ แพรวคะ รบกวนส่งประแจให้ครูหน่อย
ได้ค่ะครู อ่า นี่ไง โอ้
โอ้
หลุด
โอ้
มือค่ะ
โอ้โห
โอ้
โชคดีนะคะที่เราอยู่ในอวกาศ ถ้าอยู่บนโลกประแจตัวเนี้ยคงตกลงมาใส่เท้าแล้วค่ะ
โอ้ โอ้เท้าบวมแน่ๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ อ๋อ แพรวคะเดี๋ยวเราจะต้องเข้าสถานีแล้วนะของแพรวซ่อมเสร็จยังคะ
เสร็จพอดีเลยค่ะครู
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราต้องรีบเข้าไปในสถานีแล้วนะคะเพราะเดี๋ยวขยะอวกาศอะกำลังจะผ่านมาพอดีเลย
อ๋อขยะอวกาศ
ใช่ ก้อนเล็กๆของขยะอวกาศถ้าพุ่งชนเข้าใส่เราเนี่ยอาจเสียชีวิตได้เลยนะคะ
โอ้ไปค่ะครูงั้นเรารีบเข้ากันดีกว่าค่ะ
โอเคค่ะ
วันนี้นิยะจะมาเล่าเรื่องขยะอวกาศค่ะ
ขยะอวกาศ
ขยะอวกาศ
แล้วพี่ๆเนี่ยรู้ไหมว่าขยะอวกาศคืออะไร
ขยะอวกาศก็น่าจะเป็นแบบพวกขยะที่นักบินอวกาศบินไปดวงจันทร์อะไรอย่างนี้แล้วแบบกลับมาแล้วก็ทิ้งของไว้ในนั้น
ขยะอวกาศก็คือ ดาวเทียมที่เก่าแล้วใช้ไม่ได้แล้วค่ะ แล้วก็จรวดที่นำส่งดาวเทียม แล้วก็ทั้งเป็นของเสียที่ยานอวกาศเนี่ยปล่อยลงมาค่ะ
แล้วมันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอนิย่า
เยอะจนเป็นปัญหาเลยค่ะ เพราะเมื่อไม่นานมานี้ องค์การอวกาศยุโรปบอกมานะคะว่าขยะอวกาศเนี่ย มันมาล้อมโลกเราแบบว่ามากกว่าร้อยล้านชิ้นเลยค่ะ
อ่าร้อยล้านชิ้นใช่เหรอ
ร้อยล้านชิ้น
ใช่ค่ะ
โอ้ my god
มีหลายขนาดเลยค่ะ ขนาดน้อยกว่าหนึ่งเซนติเมตรจนถึงมากกว่าหนึ่งเซนติเมตรค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งเซนติเมตรเนี่ยเรามันจะไปทำอะไรได้แค่โดนเรามันก็จั๊กจี้แล้ว
นั่นสิ
ไม่แค่นี้นะคะ เพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ยทำให้เกิดความเสียหายต่อดาวเทียมและสถานีอวกาศนานาชาติ บางครั้งจนต้องเปลี่ยนเส้นทางของดาวเทียมเพื่อหลบขยะอวกาศด้วยค่ะ
เล็กแค่นี้เองต้องเปลี่ยนเส้นทางเลยเหรอ ถึงจะมารวมกันนิดๆหน่อยๆก็คงทำอะไรดาวเทียมใหญ่ๆไม่ได้ละมั้ง
โอ้ โอ้ใช่แล้ว
ไม่ใช่แบบนั้นค่ะ ขยะอวกาศรวมๆกันได้แค่หนึ่งกิโล หนึ่งกิโลก็ประมาณหนังสือเล่มโตๆ สี่ห้าเล่ม บนอวกาศจะต่างจากพื้นโลก เพราะหนังสือ สี่ห้า เล่มนี้จะเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว เจ็ดจุดห้า กิโลเมตรต่อวินาที หมายถึงวิเดียวฟึบ ไปแล้ว เจ็ด กิโล ไกลมากค่ะ การที่มันจะทำแบบนี้ได้แสดงว่ามันมีแรงเยอะ นักวิทยาศาสตร์บอกว่าแรงเยอะเท่ากับรถบัสคันใหญ่ๆแล้ว เคลื่อนที่ความเร็ว สองร้อยสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลย แบบชั่วโมงเดียวจากกรุงเทพไปถึงนครสวรรค์ภายในชั่วโมงเดียวอ่ะ ปกติเราไปกันตั้ง สาม ชั่วโมง แรงเยอะไหมล่ะ แล้วถ้ามันมีแรงเยอะขนาดนี้ ไปชนเข้ากับดาวเทียม ตูมเดียว จอดสนิทแน่นอนค่ะ
แล้วพวกขยะอวกาศเนี่ยเราจะกำจัดมันออกไปได้หรือเปล่า
งั้นถ้าอยากรู้ว่าขยะอวกาศเนี่ยจะหายไปหรือไม่ ติดตามกันในคิสขยายค่ะ
คิสขายข่าว
หลังจากที่เราคุยข่าวเกี่ยวกับเรื่องอันตรายจากขยะอวกาศแล้วนะครับเราก็จะมาคุยกับผู้รู้นะครับ ที่ Space Inspirium นะครับ คือที่นี่นั่นเอง
ขยะอวกาศเนี่ยวิธีจัดการของน้องปื้มเนี่ยคืออะไร
น้ำป้อมคิดว่านะครับเออใช้หลอมหรือเปล่าครับ
อืมถ้าพี่คิดนะพี่ว่าน่าจะมีคนหนึ่งอะนั่งยานอวกาศไปแล้วให้นักบินอวกาศเนี่ยดันขยะออกไป
งั้นเดี๋ยวเราไปคุยกับผู้รู้กันเลยดีไหมครับ
งั้นไปเลย มาเร็วตามมาเร็ว โอ้ดูสิ
โอ้
โอ้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้เป็นเครื่องจำลองการเดินบนอวกาศครับลองไหม
หนูลองได้
ลอง
ได้ค่ะ
ได้เชิญเลยครับ
ค่ะเครื่องนี้
โอ้ เดี๋ยว เหมือนกันโดดเลยอะค่ะ
มันจะเป็นการจำลองเหมือนเราได้เดินอยู่บนอวกาศบนสภาวะไร้น้ำหนักเล้ยครับ
โอ ถึงแล้ว เย้
รู้สึกเหมือนอยู่บนอวกาศจริงๆเลยนะครับ มันก็จะเหมือนกระโดดปุ๊บ มันก็จะขึ้นสูงเลย สนุกมากๆเลยนะครับ
สวัสดีค่
สวัสดีจ้า
สวัสดี
สวัสดีครับ
ะ
เป็นไงไปเล่นมา walk มาสนุกไหม
สนุกครับ
สนุกมากเลยค่ะ
เออแล้วขยะอวกาศตรงนี้คืออะไรเหรอครับ
ขยะอวกาศเนี่ยจริงๆแล้วมันมีอยู่สองประเภท ประเภทแรกคือมีธรรมชาติอยู่แล้ว กับมีที่มนุษย์สร้างขึ้น แต่มันจะมีดาวเทียมที่ ที่ไม่ใช้งานแล้วกับจรวดนำส่งนะครับนี่คือที่มนุษย์สร้างขึ้น ส่วนขยะอวกาศอย่างอื่น เช่นเป็นหิน หรือเป็นอุกกาบาตหรือดาวเคราะห์น้อยพวกนี้ถือว่าเป็นขยะอวกาศมีธรรมชาติอยู่แล้ว
แล้วดาวเทียมที่ไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยค่ะ มันมีอยู่บนอวกาศเนี่ยกี่ร้อยล้านอันเหรอคะหรือ
จริงๆเราเริ่มส่งตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด ดาวเทียมสปุตนิกเป็นดาวเทียมดวงแรกของสหภาพโซเวียตส่งขึ้นไปสำเร็จ แต่ว่ามีแค่เป็นแค่ส่งสัญญาณปิ๊บๆกันเฉยๆยังไม่มีฟังก์ชันอะไรมากมาย นั่นคือจุดเริ่มต้น ถึงปัจจุบันเนี่ยเราส่งดาวเทียมไปแล้วประมาณ แปดพันสี่ร้อย ดวงโอ้โหเยอะไหมอยู่ในอวกาศ แต่ว่า ใช้งานจริงตอนนี้เหลือประมาณ สองพัน ดวงตรงนั้นก็ใช้งานไม่ได้แล้ว หรือบางส่วนก็กลับตกมาสู่โลก ตอนนี้เรื่องขยะอวกาศกำลังเป็นเรื่องใหญ่ ดาวเทียมเองก็ คุณภาพดีขึ้น ราคาถูกลง ปริมาณส่งมากขึ้นแบบเขาเรียกว่าทวีคูณ เพราะฉะนั้นขยะอวกาศก็จะมากอย่างทวีคูณ ทีนี้เขาก็เลยมองเรื่องว่าเราจะควบคุมกันยังไง เบื้องต้นเนี่ยเราต้องพยายามให้ดาวเทียมกลับมาสู่พื้นผิวโลกให้มากที่สุด หลังจากจบภารกิจคือการไม่เพิ่มขยะ อันที่สองขยะที่มีอยู่แล้วเนี่ยเราก็ต้องพยายามสร้างเขาเรียกว่าหุ่นยนต์เก็บขยะอวกาศ อ่ามีนะ
โอ้เคยได้ข่าวเกี่ยวกับอะไรนะตะข่ายตะข่ายเก็บขยะอวกาศ
ถูกต้อง อันนั้นคือเป็นการทดลองจริงครั้งแรกของเป็น consortium ระหว่างหลายมหาลัย
แล้วได้ผลแม่ครับ
ในยุโรป เบื้องต้นได้ผลดีก็คือสามารถคลีนได้นะครับ
โอ้ขยะอวกาศ อันนั้นก็ขยะอวกาศเหมือนกันนะครับแล้วส่วนดาวเทียมไทยโชคนะครับก็อีกห้าปีเป็นขยะอวกาศนะครับ
อันนี้คือจรวดนำส่งดาวเทียม อันนี้ต่อไปก็จะเป็นขยะอวกาศเหมือนกัน ตอนส่งเสร็จแล้วอยู่โคจรรอบโลกของเรา
ขยะอวกาศ
อ้าย
เฮ้ยภารกิจวันนี้เสร็จสิ้นไปได้ด้วยดีนะคะแพรว
ใช่ค่ะอืมจะว่าไปอยู่ในอวกาศแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะลอยได้ด้วยแล้วแถมน้ำหนักตัวยังเบาอีกด้วยค่ะ
อืมถ้าแพรวดูสนุกกับการอยู่บนอวกาศขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวครูเนี่ยแจ้งไปทางสถานีที่อยู่บนโลก แล้วก็ให้แพรวเนี่ยไปสำรวจดาวดวงอื่นอีกดีกว่า
อ๋อ
แต่ว่าถ้าแพรวไปอยู่บนดาวดวงอื่น น้ำหนักของแพรวก็จะไม่เท่ากันนะ เพราะว่าดาวแต่ละดวงเนี่ยมีแรงโน้มถ่วงที่ไม่เท่ากันด้วย
หุยอย่างนี้เท่ากับว่าพอไปอยู่ดาวบางดวงตัวเขาก็จะเบาหวิวเลยแต่ดาวบางดวงเขาก็จะหนักมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ ถ้าแพรวสงสัยนะคะ ว่าทำไมน้ำหนักของแพรวถึงเปลี่ยนไปเวลาไปอยู่ที่ดาวดวงต่างๆ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวครูจะพาไปหาคำตอบกันค่ะ ใน Lab Zaa ท้าทดลอง
ที่น้ำหนักเขาไม่เท่ากันในดาวแต่ละดวงเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรอะคะ
อืม เป็นเพราะแรงโน้มถ่วงค่ะแพรว
แรงโน้มถ่วงเหรอคะมันเป็นยังไงคะ
อืม ซึ่งแรงโน้มถ่วงก็คือแรงที่กระทำต่อมวล
อืม
โดยปกติแล้วเนี่ยวัตถุที่มีมวลในจักรวาลนะคะ จะมีความสามารถในการดึงดูดเอาวัตถุอื่นๆ เข้ามาสู่ศูนย์กลางหรือตัวของมันเอง อืม
อืม
ไม่ว่าจะเป็นดวงอาทิตย์ โลก หรือว่าตัวเราเอง
ค่ะ
ก็มีแรงดึงดูดด้วย
โห อืม มวลที่มีแรงมากระทำ มันมันไม่เหมือนกันกับน้ำหนักตัวของเราเหรอคะ
โอ้ไม่เหมือนกันค่ะ ถ้าพูดถึงมวลน่ะก็คือตัวเนื้อสารทั้งหมดของวัตถุ
อืม
ใช่ โดยตัวมวลเองเนี่ยจะไม่เปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะไปอยู่สถานที่ใดก็ตามเวลาใดก็ตามจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็หายไป
อ๋อ
อ่า ซึ่งตัวมวลเองอ่ะจะมีหน่วยเป็นกิโลกรัม
ค่ะ
อืม แต่น้ำหนัก มันก็คือมวลที่ถูกกระทำด้วยแรงโน้มถ่วงของโลก
อ
ทำให้น้ำหืนักเนี่ยมันมีทิศทาง
ม
แล้วก็มีหน่วยด้วยนะคะ
ค่ะ
มีหน่วยเป็นนิวตัน
อ้าวแต่ว่าเครื่องชั่งน้ำหนักที่บ้านเราก็หน่วยกิโลกรัมเนี่ยคะ
อืม ใช่ค่ะ แต่ในทางวิทยาศาสตร์แล้วน้ำหนักอ่ะก็ไม่ได้มีหน่วยเป็นกิโลกรัม แต่มีหน่วยเป็นนิวตัน และก็เป็นปริมาณเวกเตอร์ด้วย เพราะว่ามีทิศทางที่เกิดจากแรงโน้มถ่วง ทำให้น้ำหนักเกิดขึ้น
แสดงว่าน้ำหนักของคนเราเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับแรงโน้มถ่วงเหรอคะ
ถูกต้องแล้วค่ะ ก็คืออ่ะอย่างสมมุติเนาะ ตอนที่แพรวชั่งน้ำหนักก่อนที่เราจะขึ้นมาบนอวกาศเนี้ย แพรวหนักเท่าไหร่
สี่สิบห้าค่ะ
โอเค แพรวหนัก สี่สิบห้า กิโลกรัม แต่ถ้าแพรวได้รับภารกิจให้ไปสำรวจบนดวงจันทร์ ถ้าแพรวไปชั่งน้ำหนัก แพรวจะหนักที่ แปด กิโลกรัมเท่านั้น
อุ๊ย ดีจังเลยอ่ะ
อืม แต่ถ้าสมมติว่าแพรวต้องไปสำรวจดาวศุกร์หรือว่าดาวยูเรนัสเนี่ย แพรวจะหนักถึง หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลกรัมเลยนะ
โหหนักมากเลยแรงโน้มถ่วงเนี่ยมีผลขนาดนี้ได้เหรอคะเนี่ยคราวนี้อยากรู้แล้วล่ะค่ะว่าแรงโน้มถ่วงเนี่ยมันคืออะไรกันคะ
อืม ถ้าอย่างนั้นนะ เราไปดูที่แรงโน้มถ่วงของโลกกันดีกว่า เพราะว่าแรงโน้มถ่วงของโลกน่ะเป็นสิ่งที่เราเจอบ่อยที่สุด
อืม
อืม แรงโน้มถ่วงของโลกเกิดจากการที่มวลของโลกใช่ไหมคะ มีแรง มีความสามารถในการดึงเอาวัตถุเข้ามาให้ใกล้จุดศูนย์กลางของโลกมากที่สุด
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ใบหญ้าสัตว์มนุษย์ หรือว่าสิ่งใดๆก็ตามที่อยู่บนโลก ก็จะสามารถถูกแรงเนี่ยดึงเข้ามา และทำให้ติดอยู่กับพื้นโลกได้ รวมถึงอากาศด้วย
อ๋อ
อ่าทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันอยู่รอบๆโลกได้ อ่าโดยที่ไม่ถูกหลุดออกไป ในอวกาศ รวมถึงสถานีอวกาศที่เราอยู่ตอนนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ที่สามารถโคจรรอบโลกได้ เป็นเพราะว่าเราโดนแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยดึงเอาไว้
อืมแล้วแบบนี้อะไรที่ทำให้ดาวแต่ละดวงมีแรงโน้มถ่วงที่ไม่เท่ากันเหรอคะ
อืม แรงโน้มถ่วงก็จะขึ้นอยู่กับขนาดของมวลค่ะ อืม ถ้ามวลมีขนาดใหญ่ก็ทำให้เขามีแรงดึงดูดมากด้วย อย่างเช่นดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์มีมวลที่ใหญ่มากใช่ไหมคะ ใหญ่กว่าโลกเราหลายเท่าเลยทำให้ดวงอาทิตย์สามารถที่จะดึงดูดเอาดาวที่อยู่รอบๆอะค่ะมาโคจรรอบเขาได้ ซึ่งโลกของเราเองนะคะ ก็เป็นหนึ่งในดาวเคราะห์ที่ต้องโคจรรอบดวงอาทิตย์เหมือนกัน เพราะว่าถูกแรงดึงดูดของดวงอาทิตย์เนี่ยดึงเอาไว้
โอ้ใครกันนะที่เป็นคนค้นพบทฤษฎีเรื่องแรงโน้มถ่วงพวกนี้อะคะ
โห ในอดีตนะคะ เขาก็สงสัยเหมือนกันค่ะ ว่าแรงอะไรนะที่เป็นแรงลึกลับทำให้เราเนี่ยสามารถถูกยึดเหนี่ยวให้ติดกับพื้นโลกได้ จนในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก
โอ้
เซอร์ไอแซคนิวตันค่ะ เขาก็ค้นพบพลังลึกลับนั้นค่ะ แล้วเขาก็ให้ชื่อมันว่าแรงโน้มถ่วง คือเขาเนี่ยไปนอนอยู่ใต้ต้นแอปเปิล แล้วก็เห็นผลแอปเปิลตกลงมาสู่พื้นโลก แล้วเขาก็สงสัยว่าทำไมแอปเปิลที่หลุดออกมาไม่ลอยไปข้างบน ไม่ไปซ้าย ไม่ไปขวา แต่ตกลงสู่พื้นโลกค่ะ
อ
อืม
ื ม
แต่ว่ากฎแรงโน้มถ่วงของนิวตันตอนนั้นน่ะก็ยังไม่ได้รับการยอมรับสักเท่าไหร่นะคะ
อืม
จนกระทั่ง
ค่ะ
เรื่องนี้ถูกตีพิมพ์ในหนังสือค่ะ
อ๋อ
นั่นคือหนังสือคณิตศาสตร์ว่าด้วยปรัชญาธรรมชาติ
โอ้โห
ทำให้ทุกคนทั่วโลกเนี่ยยอมรับในเรื่องของกฎแรงโน้มถ่วงสากลของนิวตัน
อืม
อืม แล้วก็นำเรื่องนี้ค่ะไปต่อยอดทำให้เกิดกฎการเคลื่อนที่
โหคือไปต่อยอดได้อีก
ใช่ค่ะ
อืมอืมแล้วแบบเนี้ยค่ะแรงโน้มถ่วงมันส่งผลอะไรต่อสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราบ้างเหรอคะ
อืม อย่างตอนนี้ไงคะ เราอยู่บนสถานีอวกาศใช่ไหม ซึ่งเราอยู่สูงจากพื้นโลกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย กิโลเมตร
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ยังคงอยู่ในแรงโน้มถ่วงของโลก แต่การที่สถานีอวกาศของเราเนี่ยไม่ตกลงไปสู่พื้นโลกนะคะ เพราะว่ายานของเราก็ยังคงขับด้วยอัตราเร็วสูงอยู่ และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะทำให้เราเนี่ยอยู่ในสภาวะไร้น้ำหนัก
อืม อ๋อื
อ ม
เราถึงลอยแบบนี้
ใช่ค่ะ ซึ่งในอวกาศเองนะคะ สภาวะนี้ก็จะทำให้แรงโน้มถ่วงเนี่ยมีค่าเป็นศูนย์
ค่ะ
ถ้าเราชั่งน้ำหนักตอนนี้เราก็จะไม่มีน้ำหนักตัวเลย
โอ้
อืม แต่ถ้าเรากลับไปที่พื้นโลกใช่ไหม น้ำหนักของเราเนี่ยก็จะชั่งแล้วก็หนักเท่าเดิม แต่ถ้าแพลวนะ อยากเบาลงนิดนึงนะ ให้แพลวไปชั่งน้ำหนักบนยอดเขาเอเวอเรสต์ค่ะ
โห
อืม ซึ่งเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในโลกใช่ไหม
ค่ะ
ตรงนั้นเลยค่ะ จะทำให้แรงโน้มถ่วงของโลกมีค่าลดลงนิดนึง ทำให้น้ำหนักตัวของเราเบาลงได้
อืมแต่กว่าจะปีนขึ้นไปถึง
<laughs> ครูยอมหนักเท่าเดิมดีกว่า
ค่ะ
<laughs> อืมและความมหัศจรรย์ของแรงโน้มถ่วงอีกอย่างหนึ่งก็คือทำให้วัตถุอะค่ะมีลักษณะที่เป็นทรงกลม
อ๋อ
อืมอย่างเช่นดวงจันทร์
โอ
อ่า
้
ดวงจันทร์เองเนี่ยก็มีลักษณะที่เป็นทรงกลมแล้วก็มีมวลถูกไหม
ค่ะ
ทำให้ดวงจันทร์เนี่ยก็มีแรงดึงดูดด้วย
อืม
แต่ดวงจันทร์น่ะมีมวลที่เล็กกว่าโลก
ค่ะ
ทำให้ดวงจันทร์เนี่ยจำเป็นจะต้องโคจรรอบโลกเพราะว่าถูกโลกเนี่ยดึงดูดเอาไว้ แต่
ค่ะ
แรงโน้มถ่วงของดวงจันทร์น่ะก็ยังมีอิทธิพลต่อโลกด้วยนะ
อืม
อย่างเช่นตอนที่ทำให้เกิดน้ำขึ้นน้ำลง
อ๋อ
ก็เป็นเพราะว่าแรงดึงดูดระหว่างดวงจันทร์กับโลกนี่แหละค่ะทำให้เกิดเป็นน้ำขึ้นน้ำลง
อ
อืืม
ม เอ๊ะแต่ว่าการที่เราขึ้นมาอยู่บนอวกาศแบบเนี้ยเราก็หลุดพ้นจากแรงโน้มถ่วงหรือว่าแรงดึงดูดของโลกแล้วนี่คะ
อืมเป็นเพราะว่าตอนที่เราขึ้นมาน่ะเราเคลื่อนที่ด้วยความเร็วหลุดพ้นค่ะ
อ๋อมีความเร็วหลุดพ้นด้วย
ใช่ค่ะซึ่งความเร็วเนี้ยมีค่ามากกว่าแรงโน้มถ่วง ซึ่งแรงโน้มถ่วงเนี่ยก็จะมีค่าอยู่ที่
อืม
เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาทีกำลังสองแต่เราเนี่ยเคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่ สิบเอ็ด เมตรต่อวินาทีกำลังสองค่ะทำให้เราชนะแรงโน้มถ่วงแล้วก็มาล่องลอยอยู่ในอวกาศตอนนี้เองค่ะอืม
อ๋อ
สวัสดีครับ ผมคมขำ และวันนี้เราอยู่ที่ Space Inspirium แหล่งความรู้ด้านอวกาศ วันนี้ผมจะพาน้องๆ หนูๆ ไปดูว่าการเป็นนักบินอวกาศจะสนุกขนาดไหน เราไปดูกันเลยครับ
พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับอวกาศ ดาวเทียม และโลกของเรา
และนี่คือเครื่องไจโรสโคป เครื่องจำลองสภาวะหมุนเวียนของการฝึกนักบินอวกาศ และผมจะได้ขึ้นไปทดลองเป็นนักบินอวกาศ ไปดูกันเลยครับว่าผมจะเป็นนักบินได้ไหม
คมขำกำลังทดสอบในเรื่องของแรง จี ซึ่งเป็นค่าแรงดึงดูดสวนกลับที่มีผลต่อร่างกาย ดูซิว่าคมขำจะทำได้ไหม
เออผมโอเคมากเลยครับ และผมได้ฝึกเป็นนักบินอวกาศแล้ว ตอนนี้ผม <coughs> คือผมพร้อมที่จะเป็นนักบินอวกาศแล้วครับ ไปเลยครับ เออเอย
มาดูเด็กๆทดสอบแรง G กันบ้าง การทดสอบแรง G เพื่อดูผลต่อการเคลื่อนไหว ผลต่อการหายใจ ผลต่อหัวใจและหลอดเลือด ผลต่อการมองเห็น และผลต่อระบบควบคุมการทรงตัว ซึ่งเด็กๆทำได้ดีมาก
โอ้ชุดนักบินอวกาศนี่เท่จังเลยนะครับ ผมจะต้องเป็นนักบินอวกาศให้ได้
อย่างน้อยนะคะ การที่จะเป็นนักบินอวกาศเนี่ยนักบินจะต้องฝึกอย่างน้อยเลยบนโลกที่หนึ่งปี
อืม หนึ่งปี
สามสิ่งที่นักบินต้องฝึกคือฝึกให้ทนต่อแรง G นะคะ
ครับ
แล้วก็ฝึกให้ทนต่อสภาพไร้น้ำหนัก อย่างสุดท้ายคือต้องฝึกจิตวิทยาหรือว่าฝึกจิตใจด้วยนั่นเอง
โอ้
และถึงเวลาแล้วที่คมขำจะได้ก้าวสู่การเป็นนักบินอวกาศ
และนี่คือยานอวกาศของผม
ไม่ใช่จ้ะ
อ้าวไม่ใช่เหรอครับ
อันนี้ใช่ อันนี้เป็นดาวเทียม
อ๋อ
อืม
เป็นดาวเทียมของใครเหรอครับ
ดาวเทียมของไทยนั่นเองค่ะ ที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้นะคะ
โอ้
จิด้านะคะ
ว้า ว
เราทำการส่งดาวเทียมขึ้นไปนะคะมีชื่อว่า
อืม
ทีออส
ทีออส
นะคะแล้วก็เราได้เปลี่ยนชื่อแล้วนะคะเราได้รับพระราชทานนามจากในหลวงรัชกาลที่เก้า
ครับ
ท่านทรงพระราชทานนามให้ว่าดาวเทียมไทยโชติ
อ๋อ โอ้ สุดยอดไปเลยนะครับ
ไม่ธรรมดาเพราะใช้สำรวจทรัพยากรของประเทศไทยเราด้วยนั่นเอง
แต่ความลับของแรงโน้มถ่วงเนี่ยไม่ได้มีเท่านี้นะคะแพรว
มีอะไรอีกเหรอคะ
อืมถ้าแพรวอยากรู้เดี๋ยวครูจะพาไปทำกิจกรรมกันค่ะ
ได้เลยค่ะ
ในกิจกรรมไขความลับแรงโน้มถ่วง นี่เลยค่ะเดี๋ยวเรามาไขปริศนาแรงโน้มถ่วงกัน นี่เลยครูมีกระดาษอยู่สองแผ่น แพรว่าหน้าตาเหมือนกันไหมคะ
เหมือนกันค่ะ
ขนาดเท่ากันมวลเท่ากันเป๊ะเลยค่ะคราวนี้นะคะเดี๋ยวครูจะให้แพรวลองปล่อยกระดาษสองแผ่นนี้
อ๋อ
อืมพร้อมๆกันแล้วดูว่ามันตกถึงพื้นพร้อมกันหรือเปล่า
ก็น่าจะต้องพร้อมกันหรือเปล่าคะครู
อ่าลองกันเลย พร้อมแล้วนะคะ
ค่ะ
หนึ่งสองสาม อู้ ตกถึงพื้นไปไงคะ
ก็พร้อมกันนี่คะ
ต้องพร้อมกันอยู่แล้วค่ะอ่ะคราวนี้ค่ะ เดี๋ยวครูจะให้แพรวนะคะขยำกระดาษหนึ่งแผ่นค่ะขยำขยำเป็นก้อนเลย
ขยับเลยนะคะ
อืมเป็นก้อนเลยอ่ะ
อืม
คราวนี้นะคะรูปทรงของกระดาษก็จะเปลี่ยนไป อันนึงก็คือเป็นแผ่นๆแบบนี้อันนึงก็คือเป็นก้อนกลมๆใช่ไหมคะคราวนี้ค่ะให้พี่แพรวทำเหมือนเดิม ปล่อยกระดาษทั้งสองอันเนี้ย
พร้อมกันเหรอคะ
พร้อมกันแพรวคิดว่ากระดาษชิ้นไหนจะตกถึงพื้นก่อนกัน
เธอคือว่าอันนี้ค่ะเพราะว่ามันเป็นก้อนกลมๆมันต้องตกถึงพื้นก่อนแน่เลย
อืม ลองดูค่ะ หนึ่ง สอง สาม วู้
พร้อมกันนะคะ
ถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเราทำครั้งที่สามนะคะ แต่คราวนี้ค่ะทำให้กระดาษเป็นทรงเดียวกันหมดทั้งคู่เลย
ขยำสองอันเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ขยำทั้งสองก้อนเลย
ได้เลย ฟึบขยำอันนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อืม อ่า
อ่า คราวนี้นะคะ รูปทรงของกระดาษก็ใกล้เคียงกันแล้วค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ยื่นออกไป หนึ่ง สอง สาม เป็นไงคะ
ก็ดูพร้อมๆกันนะคะ
อืม การที่แพรวนะคะ และน้องๆ เห็นว่ากระดาษทั้งสองชิ้นเมื่อปล่อยในระดับเดียวกัน ตกลงสู่พื้นพร้อมๆกันเป็นเพราะว่ามีแรงที่ดึงดูดของโลกเป็นแรงเดียวกัน แต่ถ้าแพรวสังเกตดีๆนะคะ กระดาษที่เป็นแผ่นเนี่ย จะตกช้ากว่ากระดาษที่เราปั้นเป็นก้อนกลมใช่ไหม
อ๋อ
อ่า เป็นเพราะว่าในการที่กระดาษตกลงไปนั้น มันมีแรงแรงหนึ่งค่ะ ทำหน้าที่ในการผลักให้กระดาษเนี่ยลงช้าลง
อ๋อื
อ ม นั่นก็คือแรงต้านอากาศ
แล้วแบบนี้ถ้าเกิดว่ามวลของวัตถุมันไม่เท่ากันนะคะมันจะตกพร้อมกันไหมคะ
อืม อืม ถ้าอย่างนั้นเราไปทำการทดลองกันค่ะ ถ้ามวลของวัตถุแตกต่างกัน ขนาดแตกต่างกัน วัตถุจะยังตกพร้อมกันหรือเปล่า อืม ไปกันค่ะ นี่เลยค่ะ มาที่กิจกรรมที่สอง อืม คราวนี้เรามีวัตถุอยู่ทั้งหมดสี่ชิ้น
ใช่แล้วค่ะ
ของพี่แพรวมีอะไรบ้างคะ
ของพี่พามีลูกปิงปองแล้วก็มีลูกบอลที่ข้างในมีใส่อะไรไปด้วยไม่รู้หนัก
อืม ของครูมีลูกแก้วนะคะ แล้วก็มีกระดาษจากกิจกรรมที่หนึ่งค่ะ คราวนี้เราจะมาดูกันว่า ของที่มีน้ำหนักที่แตกต่างกัน แล้วก็มีรูปทรงที่เป็นกลมๆคล้ายๆกัน ถ้าปล่อยโดยให้มีความสูงที่เท่ากัน พร้อมๆกัน จะยังคงตกลงสู่พื้นพร้อมกันหรือไม่
ๆโอ
อ่า
้
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวใบ้หน่อยละกัน ของพี่แพรวอันไหนหนักกว่าคะ
อันนี้ค่ะ
โอเค ของครูเช่เป็นลูกแก้วนะคะ ที่หนักกว่าแต่รูปทรงเนี่ยต่างกันนะ อ่า มีขนาดที่ต่างกันด้วย ถ้างั้นให้เด็กๆลองทายนะคะ ว่าระหว่างของพี่แพรว ระหว่างรูปปิงปอง และก็ลูกบอลสีขาวที่มีน้ำหนักหนักกว่าเนี่ย อันไหนจะตกลงสู่พื้นก่อนกัน และของครูที่เป็นลูกแก้วและกระดาษ ซึ่งมีน้ำหนักแตกต่างกัน ลูกแก้วหนักกว่า แต่กระดาษของครูเนี่ยก้อนใหญ่กว่านะ อะไรจะตกลงสู่พื้นก่อนกันคะเด็กๆ
ต้องอันนี้แน่ๆเลย
อืม โอเค ถ้าอย่างนั้นเราไปทำการทดลองกันค่ะ
ค่ะ
อ่ะ เหมือนเดิมค่ะพี่แพรว ปล่อยลงกระบะทรายเลย ความสูงเท่าๆกันนะ พี่แพรวพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้ว หนึ่ง สอง สาม ไปเลยค่ะ
อุ้ย
อุ้ย
ไม่เหมือนมันมาถึงพร้อมกันเลยอะค่ะ
อ่า ของพี่แพรวนะคะก็คือทั้งลูกปิงปองและก็ลูกบอลสีขาวซึ่งมีน้ำหนักแตกต่างกันขนาดไม่เท่ากันตกพร้อมกันค่ะอืมแล้วคราวนี้มาดูของครูเช่กันบ้างดีกว่า
ลูกแก้วต้องถึงก่อนแน่เลย
<laughs> ระหว่างลูกแก้วกับกระดาษ อันไหนจะตกก่อน หนึ่งสองสาม
อุ้ย
อุ้ย
โห ทำไมมันถึงพร้อมกันเลยอะคะ
นี่แหละค่ะเป็นเพราะว่าความลับหนึ่งของแรงโน้มถ่วงก็คือถ้าเราปล่อยวัตถุถึงแม้ว่าจะมีมวลที่ไม่เท่ากันน้ำหนักไม่เท่ากันขนาดไม่เท่ากัน ออกไปพร้อมๆกันที่ความสูงเดียวกันคือเท่ากันนะคะ แรงโน้มถ่วงจะดึงให้วัตถุตกลงสู่พื้นโลกหรือว่าพื้นเนี่ยพร้อมกันค่ะ
อื
อืมแต่ไม่นับแรงต้านอากาศนะ
ม อ๋อ
อืม
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะเนี่ยว่าวัตถุขนาดที่แตกต่างกันแต่ว่าพอปล่อยพร้อมๆกันแล้วเนี่ยจะตกลงมาถึงพื้นพร้อมกันได้
อืมใช่ค่ะ
น้องๆคะแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะก็คือแรงดึงดูดของโลกค่ะหรือแรงของโลกที่กระทำต่อมวลของวัตถุทุกชนิดบนพื้นโลกและก็วัตถุที่อยู่ใกล้กับโลกด้วยค่ะโดยจะดึงดูดวัตถุซึ่งกันและกันเข้าสู่ศูนย์กลางของโลกทำให้วัตถุต่างๆนะคะตกลงสู่พื้นโลกเสมอและก็มีน้ำหนักด้วยนั่นเองซึ่งแรงโน้มถ่วงของโลกนั้นเนี่ยก็ทำให้เราสามารถยืนอยู่บนพื้นโลกได้โดยที่ไม่ลอยไปลอยมา
ในทางฟิสิกส์นะคะแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะก็คือแรงที่กระทำต่อมวลของวัตถุค่ะซึ่งจะมีค่าเท่ากับ เก้าจุดแปดสามสี่ห้าหกห้าสองหนึ่งห้า เมตรต่อวินาทีกำลังสองค่ะหรือเด็กๆนะคะจะประมาณโดยใช้ค่า เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาทีกำลังสองหรือใช้เป็นค่า สิบ เมตรต่อวินาทีกำลังสองก็ได้นะคะ
ค่ะและอย่าลืมนะคะกลับมาพบกับคำถามและการหาคำตอบในชีวิตประจำวันด้วยวิทยาศาสตร์แบบสนุกๆได้ใหม่ในรายการ Lab Zaaท้าทดลองทาง ALTV ช่องสี่ทีวีเรียนสนุกค่ะวันนี้นักบินแพรวแล้วก็นักบินเช่ไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายเฮ้ย มันมีสัญญาณเอ๊ะสัญญาณเรียกเรากลับโลกเอ๊ะหรือมันคือสัญญาณของมนุษย์ต่างดาว
เอ๊ะหรือว่าขยะอวกาศชนยานเราอีกแล้ว
หนีกันดีกว่า
ไปค่ะแพรว